มีปัญหาอะไรเป็นปัญหาใหญ่บ้างพี่
ก็ถนนแหละครับ ถนนหนึ่ง สองก็คือจุดยูเทิร์นนะครับ จากตรงบะตรงปั๊มน้ำมันเนี่ย มันน่าจะทำไอ้ช่องไอ้ที่ว่าถนนมันสี่เลนใช่ไหมครับ ไอ้ช่องยูเทิร์นตรงเนี้ยให้มันแวบเข้าไปข้างในหน่อยมันโค้งให้มันออกกว้างๆแบบว่าจะได้ตีโค้งได้ง่าย
อ๋อคือตอนนี้มันแคบอะครับหรือหรือยังไง
ๆอ่าครับ พอพอเวลาเราตีโค้งเงี้ย มันไม่พ้นครับ มันต้อง ถอยหลังมาอีก รถมันถึงจะไปได้แล้วทำให้รถที่สวนไปทางนี้ก็มันจะยาก
อ๋อ
ตรงช่องที่เขาปิดยูเทิร์นตรงปั๊มน้ำมันไอ้เชลอะ
อ๋อตรงปั๊มเชลโอเค
อ่าช่องนั้นอะ
ครับ
แล้วมันทำให้แบบมันรถมันติดอะ แล้วเราก็ยูเทิร์นยากด้วย แล้วก็ จะมีตรงทางขึ้นหมู่บ้านเรือนแก้ว ที่ออกขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันสูงมากครับ จังหวะที่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยแล้วรถมาอย่างเงี้ยเรามองไม่รู้เรื่อง อ่าปัญหาหลักๆ
รับทราบครับ ปัญหาหลักคือตอนนี้ ผมขอทำความเข้าใจทำขอคำชี้แจงให้ท่านพี่น้องชาวมาบยางพร ทุกๆท่านบางท่านก็อาจจะไม่ทราบปัญหาของทางหลวงชนบทเส้นสามศูนย์หนึ่งสามนะครับ นโยบายแรกของผมก็คือต้องเร่งรัดทางหลวงสามศูนย์หนึ่งสามเนี่ย ให้ชาวบ้านได้รับความสะดวกได้รับประโยชน์เพราะทางหลวงสามศูนย์หนึ่งสามเนี่ยมาใช้พื้นที่ผมชาวบ้านเดือดร้อนทุกๆคนเดือดร้อน ผู้คนสัญจรไปมามันเป็นเส้นเศรษฐกิจของอำเภอปลวกแดง ทางหลวงเส้นสามศูนย์หนึ่งสามนะครับเป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทนะครับแต่ผมจะพยายาม ช่วยเหลือทุกๆเรื่องขอให้พี่น้องชาวมาบยางพรเดือดร้อนอะไร ได้รับความเดือดร้อนอะไรได้ความเป็นธรรมไม่กระจ่างเรื่องไหนในเรื่องกฎหมายหรือว่าในเรื่องที่ว่าคุณได้รับความเดือดร้อนทุกๆเรื่องนะฮะผมบอกว่าทุกๆเรื่อง ส่งเรื่องร้องเรียนมาในไลน์ได้นะครับผมอ่านทุกอันครับ